คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Wild Bounty Showdown นะครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาจัดเป็นเกมแรกแล้วกันนะครับ มา รอบนี้มีเข้ามาที่ สองพัน นะครับ เบทแรกนี่ผมขอเปิดเบท ห้าสิบ ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวลองแสง auto ไปก่อน สิบ รอบนะครับ ดูซิว่าทุน สองพัน นี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ มาลุยเลยครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เกมนี้ผมว่ามันคล้ายๆเกมค่าย Pragmatic Play อยู่นะท่านผู้ชม ผมชอบตรงที่ว่าตัวคูณมันเยอะนะครับ ยิ่งคอมโบไหลดียิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะครับ มารอบนี้ถ้ามันแตกสัก สองสาม เท่าของทุนนี้ผมว่าจะพอละกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเอาใจช่วยหน่อยละกันท่านผู้ชม มาต่อเลยเพื่อน โอเคสวย คูณแปด อื้อหือ โอเคครับผม รอบนี้ได้มาที่ หนึ่งพันสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปั้นหาฟรีเกมไปก่อนแล้วกันนะผู้ชม ถ้ามันลงยากจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูสักไม้แล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะมีโอกาสได้เข้าฟรีสักรอบหรือเปล่านะครับ เบ็ดห้าสิบนะ มาจัดหน่อยเพื่อน คอมโบคอมจอย โอเคสวย ไหลยาวเลยครับ มา คูณสิบหก คูณสามสิบสอง อื้อหือ โอ้ย เสียดายมากคุณผู้ชม ตอนนี้ก็รวมๆกำไรผมก็ได้มาประมาณ สามพัน แล้วนะครับ ผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวผมขอเพิ่มเป็นเบ็ดหนึ่งร้อยดูแล้วกันนะครับ จัดออโต้ไปเลย สามสิบ รอบนะครับ เดี๋ยวถ้าหมดออโต้ สามสิบ รอบ ไม่มีอะไรมาให้ลุ้นก็กะว่าจะพอแล้วกันคุณผู้ชม มา โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอาจริงๆแล้วผมว่าเกมนี้มันก็ลุ้นเข้าฟรียากเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าคอมโบนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มา โอ้โห รอบนี้เดี๋ยวมาที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็แตกหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออโต้ยังเหลือประมาณ สิบเก้า รอบนะครับ ดูซิจะเจอของฟรีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจบเกมนี้ผมว่าจะแวะเข้าไปเล่นเกมหัวกะโหลกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม แหมจัดหน่อยเพื่อน อย่าเพิ่งพลาดนะครับ มา รอบนี้จะมาให้หรือเปล่านะครับ ขอแค่ scatter หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม คูณหกสิบสี่จัดไปเพื่อน มาเบ้า โอ้โห เสียดายมากอ่ะท่านผู้ชมดูดิ คือแบบ อื้อหือ ไม่น่าพลาดเลยนะครับ มาตอนนี้ออโต้ก็หมดไปแล้ว สามสิบ รอบนะ ยังไม่เห็นฟรีเกมเลยนะท่านผู้ชม ผมว่าไม่น่าจะมานะโอเคครับผม เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามา สองพัน ตอนนี้กำไรก็ได้มาประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ